คือผมเนี่ยอ่อนภาษาอังกฤษมากพูดไม่ได้ อยากจะฟังพูดภาษาอังกฤษ
อ๋อได้ค่ะ
คุณหมอแนะนำตัว
แนะนำตัวอะไรก็ได้แนะนำไปเลย ได้ไหม
ยินดีค่ะ
ภาษาอังกฤษเพราะมีท่านถามมาผมก็ทำหน้าที่ให้นะ
โอเค
เอาสักนิดหนึ่ง เชิญเลยคุณหมอ กล้อง แนะนำตัว
Good morning and good afternoon and good evening and good night. My name is แว่วารีสิริโสภา Nickname สาวแว่ I come from LA ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด I am happy to meet you two people today. I am 42 years ago. I have one sister and I have one brother. I have one mother and I have one father. This is my family.
Red ค่ะ
I like dance หน้าฮ้านลำโพงซ้าย
Wow.
And I play กระโดดยาง and ใส่เบ็ดกบ I go to school by BMX every day. Thank you. Thank you.
เพราะฉะนั้นประมาณนี้มีอะไรอีกไหม
Thank you.
อย่าตื่นเต้น อยากจะพูดเชิญเลย อย่าตื่นเต้น
โอ้โล่งแล้วกู
อย่าตื่นเต้นสิ ใจเย็นๆ
ดี
เดี๋ยวช่วงที่ตื่นเต้นยังมาไม่ถึง